ปรบมือรัวช่องเจ็ดดันสุดแรงพระเอกหนุ่มคนนี้ขึ้นแท่นนักข่าวคนล่าสุด ยกให้เป็นพระเอกหนุ่มมากความสามารถ เอส กันตพงศ์ที่ไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหน บทบาทแบบใดตีบทแตกกระจุย จนคว้าใจแฟนจอแก้วได้เป็นอย่างดี ล่าสุดอีกหนึ่งบทบาทใหม่ที่น่าจับตา กับการพลิกบทบาทจัดเต็มร่วมทัพข่าว เจ็ด เอช ดี ในการคุยวิเคราะห์เจาะลึกกันสดๆ กับนักวิชาการพิธีกร ผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ในศึกเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และนายกเมืองพัทยา แฟนคลับสามารถติดตามให้กำลังใจกันได้ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรายการพิเศษ ยี่สิบสอง พฤษภา ชี้ชะตากรุงเทพ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป